ท่านขาดูเป็นผู้บริษัทหลายระดับต่อน,นี้ไปอาจจะมาอาจจะมาภาพจปนหมายเลขสูตรเรื่องด้วยกดขอ้องกรรมมาแสดงกับบรรดาท่านผู้บริษัททันนี้ก็เพราะมีบรรดาประชาชนหลายสงสัยกดขอ้องกรรมกันมากโดยมัจะมีบุคคลบางหลายมาถามว่าชาตินี้ไม่ทันความชั่วอะไร ทำโดยความดีทุกอย่างเคุณก็ทำกรรมก็สร้างมาด้วยว่าเป็นกุศลก็ทำก็ทำมาถือศรัทธาก็ทำด้วยการปฏิบัติตามปาะทำคำสั่งสอนก็องค์สมเด็จพระวินวลดรมาจารสดาสัมมาสัมพะตะเจ้าก็ทำด้วยทำแล้วทุกอย่างในด้านของความดีที่องคสมเด็จเรวีสีโสทัศน์เสริมแต่ก็กลับมาถูกกรรมชั่วสนองให้มีความผุก อย่างนี้ก็เป็นปัจจัยเกิดความสงสัยแต่การทําบุญในศาสนากอองค์สมเด็จเจ้จอมไตรปุรมศาสสันดาไม่มีผลและเพื่อจะเพื้นความสงสัยของบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจะขอนำอาไรสวดที่องค์สมเด็จเจ้าสมมาสัพพุทธยาสัตว์ไว้มาให้บรรดาท่านพุทธบริษัทได้สดับสต่ับหลักในวันนี้ รือว่าตอนนี้จะขอนำเอาเรื่องของคนสามคนที่มีกรรมตาม,นนาตตามาสนองเ,เป็นกรรเกิดชาตก่อนเมาแสดงแด่บรรดาท่านพุทธบริษัทไปความตามพระบาลีมีอยู่ว่าวเราสรงเสด็จสมมาสมพุทธเจ้าตรงเสด็จประทับอยู่ในกระเชตวันมหาวิหายทรงปรารถนคนสามคน ยังเล่าแสดงพระธรรมเทศนานี้ความว่าอันตริเตนะสมุทธรรมเชือเป็นต้นแาดนี้ว่าในเมื่องสงฆ์เชื่สมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จประทัปยังเสมัอนิยาบทสปรากฏว่าอยู่ในพระเทวันมหาวิหารบรรดาที่สุหลายรูกดิกัน มาเพื่อจะต้องการเข้าสอะอ,องค์าร็จารีสมัาสมพระติจาวท่านเลยเข้าไปสู่บ้านตำบลหนึ่งเพื่อจะดิรกบาตอันนี้เป็นปกติบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเพราะว่าบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายย่อมมีชีวิตอยู่กับ,บาชาวบ้าน็นผู้เลี้ยงเมื่อชาวบ้านรับบาตรองิโปส่์ทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็มีมนุให้นั่งฉันที่สำหรับเป็นที่ฉัน เราครให้จัดสถานที่ไว้ตามสุงคนมาถวายค่ายาโคและของเที่ยวสำหรับยาโคนี่ท่านแจ้วแลเขาต้ม,อมของเที่ยวก็คงจะได้เป็นกับข้าเป็นตน้นเพื่อรอเวลาปฏนบัตินั่งฟังทํากันแล้วก็อย่างนั้นเมืวว่อเวลาถวายแล้วเมืวว่อถวายข้องทัางแล้วก็รอ,อเวลาที่จะฉันเพื่อฟังทํา ในขณะนั้นเองเรากละเดิลไฟลุกขึ้นจากเตาของหญิงคนหนึ่งเหนวผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้หุงข้าวและปรุงผัดข้าวโนะู้ะปลกีกันนะท่านบอกว่าแกและกับนี่ที่เตาไฟไฟไมัเลยลุกติดขึ้นชายคาเสวนยานหนึ่งลู่ขึ้นจากชายคานั้น สนัดเสถียนยานี่ยเขาทำกลมกลมทันเรายขนาดรองมอก้ามออกแดงปลืยไฟหายลมอัดมาเลยแคเฉลิยงญาตัวนั้นก็ปลิวขึ้นไปลนนนนบลอดภัยในขณะนั้นเองเรากฏเ่มมีสกาตัวหนึ่งมีมันบินมาอา,ากาศเจ้าสวียนยานั่นกมันก่สอดชอบอปไอรคองกว่าแล้วบ,บินไม่หมายความว่าเวลาที่บินมา เสถียงญาติลอยขึ้นไปขยุกขาตัวน so so, uh, ั so, uh, ้น so, ก uh, um, ็บ so, uh, ินมาพอดีเอเสดอจถเสียรญาตนั้นพอดีเป็นอนุ่าตเสถียรานั้นก็ติดคอก็นดไปไม่ผลไปไม่ตัวเป็นอนว่ากาตัวนั้นทยุกความรั้นไม่ไหวก็ตกตรงกลางบ้านบินต่อไปไม่ได้ก็เป็นอนว่าตต้องตายกัน นี่รมอันนี้ไม่มีใครเขาทำให้ไดลุกติดขึ้นมาจากซื้อจากใคยคาเวียนยาถูกไฟไหม้ลมพัดลอยขึ้นไปกาบินมาคขอสงฆ์พระประภีไฟก็ไม่ตกลงมาตายบรรดาลูกศดนั้นหลายเหล่านั้นเห็นเสร็จนั้นเพียงไปคิดว่าเออมีเ,เรื่องเปล่าเล็กเกินํำหนักแท้ท่านมีผู้มีอายุ ให้คุยกันว่าท่นานอะไรต้งดูอาการแตปลกที่เกิดขึ้นกับกามีตามธรรมดาตาเขาวิ่งมาแนวอากาศาบินมาแนวอากาศเาฉยๆแต่เสเวนไม่ถูกไฟลุกมันลอยขึ้นไปบนอากาศเสเวนไม่มีชีวิตดใจความเร็วของกาอยคอพิพ่อองแพร่สวิงสว,า,วายแล้วก็ตกมาตายเหตุนี้เป็นเหล่าัุจริตเราไม่สามารถจุริยกักันได้ จนได้องค์สําเร็จใจจอมไตรบริสุทธสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็คงไม่มีใครสามารถจะรู้กฎของธรรมนี้ได้เรื่องสาธุต่อไปว่าพวกเราเมื่อไปเข้าองค์สําเร็จใจจอมมาสัมปจเจ้าแล้วจะต้องทูลธรรมเรื่องนี้เมื่อฉันทัตตาหางเสร็จโมทนาระชบ้านแล้วก็พากันลาชบ้านไปไม่ตอนหนึ่งท่านกล่าวว่า เมื่อพิสูอีกพวกหนึง่งโดยสายเรือไปเพื่อต้องการจะออเคคคคข้องค์สมเด็จโตสมัยสมุทรเจ้าเหมือนกันในขณะนั้นเรืรอได้หยุดนิ่งเฉยในกลางมาหาสมุทรขณะที่เรืวอวิ่งไปวิ่งวิ่งไปแล้วไม่หยุดถ้าเป็นสมัยนี้ก็ต้องดูว่าน้ำมันมันหมดหรือเปล่าถ้ามันเชื่อหมดไหมถ้ามันไส้ตาเชือทะเลหมดหรือไม่แล้วเป็นไม่เหตุได แต่ว่าสมัยนั้นเป็นสมัยเรือใบลมก็มีใบก็กลางแต่เรือรีย <c> ก <oughs> อันดับเขาบอทว่าหลายสิบชา่วโมงก็ไปหาที่ตัวว่าสมัยคนกาลางก็มีแค่คนม,มีเงินนี่นี่สมัยนั้นเขาคิดกันแบบนั้นถ้าอะไรมันไม่ดีใส่ขึ้นเป็นเหตุที่ดีสัยก็แสดงว่าคนกาลางก็มีเยอะเกิดขึ้นต่างคนต่างทำเป็นสลักแจกกัน ทั้งคนทุกคนจะสลับชล้าไม่เป็นลั่เหล้าจีนไทยเมื่อทุกคนจะเกันแล้วปัญญาทั้งในเรือตั้งอยู่ในสุโขมวัยแสดงว่าเปกก็นหญิงสาวในเรือมีปัญญาสาวกำลังน่ารักอันนเป็นเด็กสกนาวรุ่นรุ่นเมื่อถึงจะมาสลับถึงจะนางหมายความนางจบสลับแล้ว โอ้แลก็พากันว่าจงแก่ฉลาอีกให้ควา,ามอาฉลากมาแก่ันอีกแล้วจึงแกทํันอีกสามครั้งฉลากก็ถึงกันนางนั่งคนเดียวจนสามครั้งเพราะนั้นว่าเขาคงจะเสี่ยงทายเขียนว่าฉลาว่วาฉนเป็นไหนเป็นใจแจะฉนมีเขาฉลากนนี้จะถึงจะบอกคนนั้นแล้วก็เขียนไว้ในกระมวลอันนี้ถ้าใครจากฉลาถูกฉลาตายและจะมีนั่นก็ชื่อว่าเสี้ายเกิดจากคนนั้น เป็นคำมั่นฐานของบุคคลทั้งหลายเพรด้ว่ยคำว่าของท่านนายเรือเป็นหญิงสาวน่ารักเป็นเด็กหญิงวัยรุ่นจากสลักทั้งสามวาระก็ถูกสลาดในนั้นทุกครั้งบันาเพื่อที่ไปในเรือละดูหน้านายเรือเพื่อจะปลารบว่านายจะว่าอย่างไงกันคำว่าของท่านผมจะเป็นคำว่าและเป็นหนย่่านแน่ท่านนายเรือ จึงเปล่าวว่าพระเจ้าไม่อาจจะให้มาอาร์ตคนที่หายได้นี้ก็หมายความว่าเมื่อเขาหารือว่าพัญญาของท่านเนี่ยเป็นคนในการเรียนเมื่อการจัดสลาก็ไม่มีอคติการจัดก็ไม่ได้บอกให้จัดทีหลังตามธรรมดาในเรื่อกับพัญญาท้างในเรื่องจับก่อนแต่เรื่ว่าจะลงกับจัดสัากหบที่ยถึงการเลกยนนี้ที อันดาทุกเรืองทั้งหลายยิไนไปสารนายใหาทำยังไงกันแน่นายแกเจ้าพวกก็กลืนว่ากลืนเจ้านายจะเกิดอาจารย์ผู้ไรเลยกล็เกคงว่าตราจะพรุ่งนียินหงส์ไปรู้สารนายว่านี่จะทำยังไงว่าหลักนายท่านก็นกนดีท่านย่าชีวิตคนมากจร่งกว่ารักพัญญาของท่านท่านมีกล่าวว่าเราไม่ต้องการให้คนอื่นสิ้นหายคนเดียวจำนวนมากชัเมียของเราคนเดียว เดม่าเรือไม่มากไปกว่านั้นเพราะไม่ต้องการให้บุคคลน,นี้ทั้งหลายเหล่านี้ต้องยยกยับไปด้วยเะนั้นเพื่อประโยชน์เกนนางนี้พวกท่านจงขิ้นเขาในน้ำเปิดไี่หมายความว่าถ้าเขาจะรักเมียเพื่อประโยชน์กันนางก็ปล่อยคนอื่นตายแต่ถ้ารักคนมากกว่า,า,วาก็ต้องปล่อยเมียตายท่านบอกขเขาก็บอกว่าเราจะยอมให้คนอื่นทีพยายไม่ได้เพื่อประโยชน์กันนางคนเดียว เจ้าหนีหลังเขายาหล่หลานั้นเขาจับโยนลงไปในน้ำนางน,นั้นเมื่อพกมนุ์จับลงทิ้งน้ำเมื่อต่อมรณะไทยแต่ล้งขอความช่วยเหลือแล้งขอความเมตตาตเรืรมเสียงร่งนั้นจึงกล่าวว่าน้องรักเจ้าเออะไรได้อาภรณ์ของนางน,นั้น อาว่าเราพอใจในเธอการที่หายตัวไปจะเจบบุคนละหลายจากเราซึ่งคน,น้ะหลายมีชีวิตที่ยิ่งกว่าเธอชีวิตมากกว่าเธอเธอคนเดียวเจ้าเสือสลาชีิตเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่แต่นี้สาคัญเพราะนั่นหมายเรือนีม่มันใจเด็กเดียวไม่เห็นว่าความสาวไม่เห็นว่าความสวยขางป็นยาที่น่ารักแต่มันเป็น่ัวว่าพวกท่านจนเงเพื่อสุราพทั้งหมด ให้มาล้มผ้าเก่าพื้นหนึ่แล้วจุ่เทีงไปในน้ำนั้นก็มันว่าใครจะที่งน้ำเขาก็เปลยเพราะขรรดาคนทั้งหลเรื่องื่องบรรดาคนนางที่ทำงานสวยสดสดสามเป็นธรรดานเรือก็ต้องการตัวสวยมากก็มีทุนมากถ,าาถ้าเจ้าเขาอกต่อไปว่าถ้าว่าเจ้าจะไม่จะไม่มองดนนางนี่เป็นอันว่านาเรือเองเข้าใจอ่อนเหมือนกัน แต่สิ่งบองอย่างทีจะยอ,อนอั้จะยับยังไม่ไม่กับเธอลงทีนะนแต่ความจริงคอเราไมา่ได้ันดีอยู่ๆก็จะจับเป็นโยนมาเพิ่งนั้นใหน้ถึงความตายก็ต้องคิดเพราะว่าอีเขาก็มีมั่นใจเด็ดเดี่ยวเห็นประโยชน์ส่วนใหญ่มากกว่าประโยชน์ส่วนน้อยที่เพงรักษาปัญญาไว้แต่คนเดียวแต่คนอื่นจะต้องตายนี่เขาไม่ทำบบนั้นใจเด็ดดี้ น่าจะหามาเป็นผู้นำประเทศผู้นำจังหวัดผู้นำหมู่บ้านผู้นำตำบล <c oughs> ถ้าพวกเราด้วยคนแบบนี้ก็ประเทศชาติจะมีความสุขเมื่อท่าเกล่าวอย่างนี้ว่า,าพระเจ้าจะไม่ดูแนลนั้นคุณลอยูอยนในกระแสนั้า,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 นานได้เพราะฉะนั้นพู้ท่านจะเอาเ,อาเอาครื่องออมน้ำคามที่ใส่น้ำใส่น้ำเทจมแล้วก็ปลูกสราย ตอนนีสน้สายงา,านเ้าก็เปิายสายทีมโทรวิ่งเข้าเยอะหนาลงไปเสียในมาหาสมุทรตอนนี้คือว่าพระเจ้าจะไทำไมจะได้ไม่เ,เห็นเขาประาำที่เขาไอยน้ำขอความช่วยเหลือก็เคยออกมาใจเยอนมันดาวมันไม่ทันหลเหล่านั้นก็ได้กระทำตามน,นั้นแล้วเวลานั้นปลาก็อว่าปลาลอยเต่าก็ลงกินนางนั้นที่ตกปเป็นน้ำเวลานี้เขาคงจะเป็นเหยื่อเขาเยอะหลานถึงคน <c oughs> มเมื่อดีศุภหลายดีฟังด้วยแล้วแม่ก็คิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นอัศจรรย์นี่คนเราพวก,พวกท,ท่านพวกคนเรื่องทั้งหล,หลายในนี้ความจริงพัญญาท่าในเรือก็อยู่ดีๆไม่ได้ทําความผิดปฏิบัติีปฏิบัติชทุกอย่างตามหน้าที่ทุกพัญญาที่ดีเพื่อตามหน้าที่ของมามาบ้านแม่บ้านแต่ถ้าว่าอยู่ๆเขาก็หาว่าเธอเป็นนางการกิน,นีเจ้ามือระยมนี้มันก็ปลดมันก็ดันไปหยิบ เอาฉลาดขึ้นมาได้ฉลาดนั้นก็ามีความหมายว่าคนที่ไม่ดีเท่าน,นั้นจะตอ้องเป็นผู้ถือฉลาดเองตันแม่เอิมยอดมารีเว่าจับได้เพียงสามครั้งถ้าจะได้คิดว่าคนอื่นใจร้ายมันก็ไม่ถูกถ้าเรางคิดว่าคนอื่นใจดีพีเจอาตามถูกตามควรก็บางเอิญมันเป็นแครทมไปจับถูกฉลาดทั้งเท่านั้นก็ไม่ควรเหมนันกัน เมือ่อการจะทำขึ้บคนหลายชาวเรนนั้นจะผิดจะได้ถูกนา่จะเป็นการที่จะมีจริงและไม่จรท่าน,น,นหลายชาตเจะคิดว่าเรารไม่ได้นอกจากองค์มนมจอมไตรเป็นไม่สายสันได้ฉัมาจะมตกจและไม่มีใครรู้แนะ่ฉะนั้นแม่ผู้เราไม่ใช่โอ้ฉันจะผู้มีระภาจารเราจะทูลถ,ถามในความนี้แต่โอ้ฉันจะผู้มีระภา นี่ก็มัน่าเป็นไรที่สองแล้วตายก็หาความคิดไม่ได้นี่ม่ตอนนี้ในสุดเดียวกันทั้งกล่าวว,าว,าาาว่าที่สุดเจ็ดที่พวกหนึ่งต้อม่เจ็ดูกเพราที่แรกแรมาสองพวกไม่บอกจำนวนครับแต่ว่าที่สุดพวกหนึ่งมีจำนวนเจ็ดรูปไปจก,กจายกันได้ทั้งหมดน่อต้องการจะไปเอาสมัยจะสมมาสติว้า คำว่าประจำตะเชนหมดจะมาคำว่าประเทศชายแดนอยู่ในป่าไกลลึกทางจากความเจริญไม,ม่รายยินทั้งข้าวใในวัดแห่งหนึ่งเราจะถอายัยที่พักที่ในฐาว่าที่พักมีไมครับแต่ะอาเจียนในท่านในในวัดแห่งนั้นก็มีท่านอย่างหนึ่งมีเตียงในจุดเตียงคนดี พระท่านมาก็มาจิตองค์คยๆกับคนเขาคอยสร้างท่าคอยสขาไว้ไม่สุดหนึ่ง้นเรามเห็นท่าอืนนั้นแล้วแล้วก็เข้าไปในถ้ำนอนบนเตียงนั้นแล้วก็กอางกลางคืนทอืนท่เรียนยอดท่าเรียนยอดสเรียนยอดแหลเรืเอ่อใหญ่ก็เพิงเรมาจิตประตูทำไมท่าจะพีสุดหึ่งร้ายจะขอจิงเย่างกล่าวว่า พเราให้ท่านนี้ถึงแก่ที่สุขเพื่อันธุกะไมความา่าเราให้พระที่เดินทางมานอนเดู่ในท่านนี้เพราะด้วย่าเจ้าคนหิ้งคนใหญ่นี้มันมาปิดประตูเสแล้วพวกเราจะนำท่นานหิ้งนี้ออกมาพากัทจะไม่พากักโดยชมพกชาวบ้านด้างพระด้าง,าง,างีีสุ่มันเล่นทัน้งหมดด้าง จากบ้านเรอทั้งหมดโดยการเจ็บจำบนด้ดยการก็เห็นมันใหญ่มากใช้ความพยายามอยู่เพื่อจะเอาหินนั่นออกหินออนั่นมันก็ยังไม่ยอมจะออกถึงขั้น่องใหญ่จะทำยังไงยังไงมันก็ไม่ทะเยอทะยานที่ออกมาได้ใช้คนจินตจำบนแม้เลยพวกวิสุทธที่ไปอยู่ภายในบรรดาพระสุสุอัคคุกั้ง,ง,งหลายเหล่านั้นที่อยู่ข,ข้างในก็พยายามเหมือนกัน พยายามเพื่อจะสั่งกินให้ออกให้คนออกไปแต่ก็ไม่อาจแก้ปบญห์นั้นหลายหลายมังคยิ่มออกไป่ได้ตลอดเวลาเจ็ดวันต้นนั้นว่าพระหลายหล่านั้นต like ้องถูกขังอยู่เจ็ดวันชาวบ้านเจ็ดตำบลพระด้วยเนรเลยแล้วก็พระภายในเจ็ดองค์ดันกันไปดันกันมาดันก็ยิ่ออกกินนั้นไม่ยอมออก เวลาเล่าละทั้งหมดท่างในอดเจ็ดวันละทั้งนอกก็จะบ้านก็ทำง,งานทบเจ็ดวันบรรดาพระคันดุกะทั้งหลายที่มาเหล่านั้นก็เกิดความหิวขาดเท้าตลอดเจ็ดวัน,านาววการไม่ได้บริโภคอาหารเจ็ดวันก็ต้องคิดยิ่งเล่าจะใ,นในความทุกข์โอดนานก็มีความทุกข์หนักภางสามวิเป็นใช้รสชาติาจะฟังยากเพราะมันว่าในวันที่เจ็ดถึงก็ตึ้นออกไปเอง อย่างเปล่ประหลาดไม่มีใครก็ดันเวลาดันหินไม่ไปเวลา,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 าก็ไปก็เจ็ดวันแล้วไม่มีใครก็หลักให้ดันหินใส่เองบรรดาผู้ปฏิสุทธิ์หลายที่อยู่เน้นออกมาแล้วต่างคนต่างคิดว่านี่มันเป็นบาปของพวกเรานะไอ้บาปประเภทนี้มันจะจบขึ้นได้ยังไงในชาตินี้กรรมใหญ่เราก็ไม่ทําอะไร เมื่ออยู่กับพ่อกับแม่อยู่บีดามันดาก็ามีความรักคารพบปีดามันดาทุกอย่างจะมีการดื้อการดันบ้างก็เล็กเล็น้อยพอสมควรแต่ทำไมเราจรึงต้องมารับบาปรมขนาดก็ขชาอยู่ทั้งเจ็ดวันพพเาะเฉยๆก็ไม่ไเป็นไรต้องเอกเพงดันหินด้วยหินแล้วก็ไม่ไปพอครบเจ็ดวันแล้วไม่มีใครไปทำอะไรกับหินระั้านนอกคนนอกอนอก็คิดว่า พระเจ็ดองค์น,งนั้นตอายแล้วก็เลยหมดกำลังใจที่จะทำอะไรขเขาก็ไม่ทำกันเพราะใน่านเจ็ดองคนั้นก็หมดแรงที่จะดันหินเจ้าหินนั้นก็เปิดไปนั่นก็ขึ้นมาเองท่้งกลาวทั้คิดว่านี่พวกเรา,าบาปหนักแต่จำรด้เพื่อนี้นอกาจากองค์สมเด็จรตสมมาสมุทธเจกัแล้วไม่มีใครสามารถจะรู้ได้หากว่าเราได้เข้าไปเข้าองค์สมเด็จโตจรไตรก็ต้องทูลถามเรื่องนี้ให้ทราบ เขาพระสัตยาสันดาษสมเียก่อนเมื่อบรรดาพระั้งหลายเหล่านั้นออกก่อนแล้วก็เดินทางต่อไปบรรดาผู้พิสดายเหล่านั้นเมื่อเวลามาถึงสำนักพระองค์สมเด็จจพระพทธเจ้าก็มาบรรจบกันกับผู้ศึกพวกก่อนในระหว่างทางไม่วามาก่อนจะถึงเดินมารวมกันได้เองอย่าไม่มีการนัดหมาย กนเลยร่ยวมกันเป็นคณะเดียวทันเข้าวเ้าอางค์สมเด็จเคยจมใจถวาย็ลงคมนั่นดีส่วนควรส่วนข้างหนึง่งแล้วจงมีอฏวิสันฐานมหาบารีข้าว่า้วนานเลครับในสมานั้นองค์สมเด็จพระวิตณมังทรงกระทำพุทธวิญันฐานทัดทายลายใสและมันได่สุดทั้งหลายเห,หล่านั้นน,นี่คืนฐานเหตุที่ตนเหน็นมา ที่ตนไม่เคยมั่นเาาล่าตามลำดับหมายความว่าพระสอง,งหกแรกถามเหตุทัง้งตาเหตุทัง้งหญิงเรียนหนาเรือรบรรดาพระพวกหลังก็ถามเหตุที่ตนจะต้องอดข้าวถึงเจ็ดวันเพราะใช้หินเจ้ากรรมมาทำเหตุจากนั้นเองสมเด็จพระบรมมเหสีก็เล่เาให้ฟังเรื่ออาการที่บรรดาที่ส,ททสุทั้งหล่ที่อาชีกษิโยกับที่สุทั้งหลาย การนั้นสวยรมที่ตนทำแล้วนั่นแหละโดยท่าไม่วามว่าราที่บินมาในอลกตัดที่ต้องตายเพื่อเอาคอเข้าไปสวมเสวียนที่มีไฟลุกโชนแล้วก็ถูกไฟไหมถ้าใส่รมที่ตนทำมาแล้วไม่ใช่ก่อนหลังจากนั้นองค์สุลสาจินาวรจะได้มีความดีกาตัอว่าไม่ดีต่อการ มีชาวนาตัวหนึ่งในตัวคารานาสีเขาพยายามฝึกโครบวงเขาสหรับไถนาสหรัดทำงานอยู่ตัวหนึ่งแต่ไอ้ตัววัวตัวนี้มันก็แปลกมันเป็นวัวดื้อว,วัวด้านไม่สามารถจะฝึกได้เพราะว่ารบองเขาตัวนั้นเดินไปเดินหน่อยหนึ่งแล้วมันก่น,น,นอนเสียให้มันทำงานเนใช้ไถนาเใช้ลากเกวียนใช้ลากเอาะ มันไปได้ด้านหนึ่งมันก็นอนแล้วจอทังเขาก็ทุกเขาก็ตีเขาก็ไล่มันลุกเดินไปมันก็เดินไปได้หนหนึ่งแล้วมันก็นอนมันนม่ๆุบๆๆนอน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 นนยืแบบนี้มันตัดมาที่แบบนี้สมัสมัมอนยางเดินชาวนาคนโกรธไม่เดินยานจะฝึกแล้วฝึกแล้วมันก็ไม่ยอมปฏิบัติธรมชาวนาคนนั้นก็โกรธเอ้ยเรกเขาเรัวว่า ดีแล้วจะหัวตัวตื้อแบบนี้จะนอ่สบายที่ตรงนี้แล้วจะไม่สบายต่อไปคือว่าไม่ต้องล่นจากที่นี่อีกแล้วเพราะนั้นเขาจะเล่นนำเขาจึงได้นำต้นฟือนบ้างฟางบ้างเข้ามาพังคอในท่าอย่างนี้ห้าฟางสมาทำเป็นเสเวนเหมือนกันพังคอโคตัวนั้นได้ฟางแล้วก็จุดไฟ ตอนที่จะจุดไฟด้วยฟงางก็เอาปืนเล็กๆทับปเป็นตัวโคก่อนแล้วเอาฟางกลุ่มใหญ่มาโคโคโคแล้วก็พับเป็นตโคแล้วก็จุดไฟเจ้าไฟนี่ก็ลุกโชนขึ้นค้อโคตัวนั้นถึงจะคาตายเองอยละไม่มีอะไรการแทนมันแต่บาที่จุดมันหลายเหล่านั้นจะแตกว่ากรทำที่ตาตัวนั้น เป่ตั้งถูกกระทำเพราะเองิ่จะรู้มีแค่เจ้าใจว่าที่สุดหลายากรรมอันเป็นบาสนั้นาการตาตนนั้นทำแล้วเนี่ยพัั้เพื่อสมัยเพื่อเกิดเป็นคนเขาโขตัวเขาเองก็ไม่อยู่ในนร,รกสิ้การนานให้บาของกรรมอันเป็นบากนั้นเพื่ขึ้นแล้วในกันเมฆท,ทางกาจิตสั้างหม้พามาไถโคครร้งเดียว กรหากต่อเกดเ่็นตายเจ็รั้งแล้วก็ปกเขาแบบนี้โดยไม่มีเจียตนาของใครทั้งทั้งข้งที่เจ็บเท่าเจ็บช้งเดียกัน,นแล้วก็ตายอนากาศแบบนี้เหมือนกันด้วยผลของกรรมที่ปรากฏในการ่อนการนำเอากรรมทั้งหลายเหล่านี้มาแสดงแก่บรรดาท่านพุทธรรมบิณับได้รับฟังก็โซว่าเวลานี้มีคนส่วนใหญ่เคยมาฟังไปฟังว่าชาตินี้ทำความดีทอย่าง แต่ทำไมจึงเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ที่มีทุกหลายเดชะเข้ามาเบียดเบียนหากว่าท่านฟังเรื่องนี้แล้วก็จงหวใหใว้ม่ท้งตัวของท่านเพราะความสำคัญที่สร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นอาจจกเป็นผลของกรรมคล้ายๆกับท่าน,าาาาาาน,นสามลีกกล่าวมาแล้วนี้ก็ได้สำหรับเรื่องนี้เมื่อวันนี้มองโดยเวลาก็หมดแล้วก็ต้องขอดุิเรื่องราวของกรรมของคนสามคนว่านะที่นี้ก่อน ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์บุญผลจงมีใดบรรดาตนผู้ตื่สายคนนี้จะชนทุกท่านสวัสดี